สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเยอรมนีนะครับกำลังขยับหมากใหม่เดินสายกระชับความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ มุ่งลดการพึ่งพาสหรัฐแล้วก็จีน ในขณะที่จีนเองนั้นก็เผชิญขีด ความจำกัดด้านความมั่นคงในตะวันออกกลาง ขณะที่สหรัฐนั้นกำลังทวงคืนสถานะมหาอำนาจหลัก เรื่องราวความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ สำนักข่าว Politico รายงานนะครับว่าการเดินทางเยือนรัฐอ่าวเป็นเวลา 3 วันของนายกรัฐมนตรีเยอรมนีอย่างฟรีดริช เมิร์ซนั้น สะท้อนถึงการปรับทิศทางนโยบายของเยอรมนีสู่มหาอำนาจระดับกลางท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เย็นชากับสหรัฐและก็จีน นายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซเริ่มต้นการเดินทางเยือนภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียเป็นครั้งแรกในฐานะผู้นำประเทศนะครับ ตั้งแต่ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายสำคัญในการแสวงหาข้อตกลงด้านพลังงานและธุรกิจใหม่ๆ เพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐและก็จีนที่เขามองว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น การเยือนซาอุดีอาระเบีย กาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงแนวทางของฟรีดริช เมิร์ซต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นยุคสมัยใหม่ที่อันตรายของการเมืองมหาอำนาจ ซึ่งสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่พันธมิตรที่ไว้วางใจได้อีกต่อไป ฟรีดริช เมิร์ซโต้แย้งว่ายุโรปต้องสร้างพันธมิตรการค้าใหม่ๆ รวมถึงในตะวันออกกลางเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบีบบังคับจากมหาอำนาจที่เหนือกว่า หนึ่งในเป้าหมายเร่งด่วนคือการลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเหลว LNG จากสหรัฐ ซึ่งเข้ามาแทนที่ก๊าซจากรัสเซีย ภายหลังการหยุดชะงักของท่อส่งนอร์ดสตรีมโดยระบุว่าในปีที่ผ่านมาเยอรมนีนำเข้าก๊าซ LNG จากสหรัฐสูงถึงเกือบ96%จากการนำเข้า LNG ทั้งหมด ผู้นำเยอรมนีเริ่มกังวลว่าประเทศกำลังเปลี่ยนจากการพึ่งพารัสเซียที่ไม่เป็นผลดีไปสู่การพึ่งพาสหรัฐที่มีความเปราะบาง โดยเฉพาะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขู่จะยึดครองกรีนแลนด์และการประกาศยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ของสหรัฐที่มุ่งใช้ ความเป็นผู้นำด้านพลังงาน นั่นก็คือ โดมิเนนต์ในน้ำมันก๊าซและก็นิวเคลียร์เพื่อแผ่อิทธิพลไปทั่วโลก ซึ่งสร้างความกังวลว่าสหรัฐจะใช้การส่งออกพลังงานเป็นเครื่องมือต่อรองกับสหภาพยุโรป ในการเดินทางครั้งนี้ แคทเธอรีนา ไรเคอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจได้เดินทางล่วงหน้าไปซาอุดีอาระเบีย เพื่อลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ในการกระชับความสัมพันธ์ด้านพลังงาน รวมถึงข้อตกลงด้านพลังงานไฮโดรเจนที่วางแผนไว้ นอกจากนี้เยอรมนียังมองกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นแหล่งพลังงานทางเลือกที่สำคัญ ในส่วนของภาคการป้องกันประเทศ ประเทศแถบอ่าวอาหรับเองนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับการพึ่งพาอาวุธจากสหรัฐเช่นกันทำให้ความร่วมมือในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเยอรมนีกลายเป็นหัวข้อสำคัญในการหารือ โดยเฉพาะหลังจากที่เยอรมนีเริ่มผ่อนคลายข้อจำกัดในการส่งออกอาวุธ อย่างไรก็ตามครับแผนการนี้เผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเยอรมนีนั้นกำลังหนีจากปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งโดยการหันไปจับมือกับผู้มีอำนาจนิยมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทางด้านลอยเล่แคมเบลผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายพลังงานจากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งเยอรมนีให้ความเห็นว่าแทนที่จะพึ่งพา LNG จากอเมริกาเป็นหลักคุณกลับไปจับมือกับเผด็จการหรือผู้นำอำนาจนิยมเพื่อลดความเสี่ยงจากช้างตัวใหญ่ ในห้องนะครับ แต่สำหรับฟรีดริช เมิร์ซเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นความขัดแย้งทางศีลธรรมโดยเขาให้เหตุผลว่ายุโรปจะไม่สามารถรักษาความแข็งแกร่งและค่านิยมของตนเองไว้ได้ในยุคสมัยใหม่หากไม่มีการเรียนรู้ที่จะพูดภาษาของทางการเมืองเชิงอำนาจ นายกรัฐมนตรีเยอรมนีระบุทิ้งท้ายว่าเราจะสามารถนำแนวคิดของเราไปปรับใช้ในโลกได้ก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้ภาษาทางการเมืองเชิงอำนาจด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานนะครับว่า เวลานี้บทพิสูจน์อำนาจจีนในตะวันออกกลางจากผู้ไกล่เกลี่ยสู่บทบาทรองในวันที่ภูมิภาคเผชิญกับวิกฤตสงคราม ถ้าย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมปี 2023 โลกต่างจับตามองภาพประวัติศาสตร์เมื่ออิหร่านและซาอุดีอาระเบียตกลงฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตณกรุงปักกิ่งเหตุการณ์นั้นถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นคลอนอิทธิพลของสหรัฐซึ่งครองความเป็นใหญ่ในตะวันออกกลางมานานหลายสิบปีแต่ทว่าในปัจจุบันบทบาทของจีนในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย อำนาจระดับภูมิภาคกลับเริ่มส่งสัญญาณชะงักงันและลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัด นับตั้งแต่เหตุการณ์โจมตีของกลุ่มฮามาสในเดือนตุลาคมปี 2023 ซึ่งจุดชนวนสงครามในฉนวนกาซาและขยายวงกว้างไปทั่วภูมิภาคจีนกลับเลือกที่จะมีบทบาทในระดับขอบนอกขณะที่สหรัฐกลับเข้ามาเป็นศูนย์กลางอีกครั้งทั้งในฐานะผู้เจรจาไกล่เกลี่ยและผู้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการทางทหาร นักวิเคราะห์ระบุว่าแม้จีนจะมีความสัมพันธ์ทางการค้าที่ฝังรากลึกในกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับแต่จีนกลับแสดงความไม่เต็มใจที่จะทุ่มทรัพยากรหรือว่าต้นทุนทางการเมืองเพื่อเผชิญกับวิกฤตที่ต้องการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนโดยเฉพาะในมิติด้านความมั่นคง จีนก้าวเข้าสู่ตะวันออกกลางด้วยความกระหายน้ำมันและขยายอิทธิพลผ่านโครงการแถบและเส้นทางนั่นก็คือ Belt and Road นะครับโดยเน้นนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในและเคารพอธิปไตยซึ่งเป็นแนวทางที่กลุ่มประเทศอาหรับชื่นชอบมากกว่าการถูกสหรัฐสั่งสอนเรื่องสิทธิมนุษยชน แต่ถ้าว่าเมื่อเกิดภัยคุกคามที่จับต้องได้จริงเช่นการโจมตีของกลุ่มฮูตีในทะเลแดงจีนกลับมุ่งเน้นเพียงปกป้องเรือสินค้าของตนเองแทนที่จะร่วมแบกรับภาระในกองกำลังพิทักษ์เสรีภาพการเดินเรือระหว่างประเทศ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นได้ตอกย้ำบทบาทหลักอีกครั้งโดยเฉพาะการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสรวมถึงการเสนอจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อสันติภาพเพื่อปกครองฉนวนกาซาในอนาคตท่าทีที่เน้นผลลัพธ์และการทำข้อตกลงของทรัมป์สอดรับกับความต้องการของผู้นำในภูมิภาคมากกว่านโยบายเชิงสัญลักษณ์ของจีน นอกจากนี้แรงกดดันจากสหรัฐส่งผลให้โครงการความร่วมมือด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและปัญญาประดิษฐ์ระหว่างจีนและบริษัทในอาบูดาบีต้องยุติลงเพื่อแลกกับการลงทุนจากยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอย่าง Microsoft สะท้อนถึงชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐในสมรภูมิเทคโนโลยี แม้บทบาททางการเมืองจะลดน้อยถอยลงแต่ในเชิงเศรษฐกิจจีนยังคงเป็นพันธมิตรที่ไม่อาจมองข้าม มูลค่าการค้าระหว่างกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับและจีนพุ่งสูงถึง 2.57 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 และสูงกว่าการค้ารวมกันระหว่างสหรัฐ อังกฤษและยุโรปเสียด้วยซ้ำ บริษัทจีนยังคงครองตลาดในภาคพลังงานหมุนเวียน โครงสร้างพื้นฐานและรถยนต์ไฟฟ้า ในปัจจุบันความกังวลว่าจีนจะขึ้นมาแทนที่สหรัฐในฐานะผู้ค้ำประกันความมั่นคงของตะวันออกกลางได้คลี่คลายลง เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าจีนยังขาดประสบการณ์และที่สำคัญคือขาดเจตจำนงที่จะรับภาระหนักในภูมิภาคที่ผันผวนเช่นนี้ โดยจีนมุ่งเน้นไปที่ประเด็นที่ใกล้ตัวมากเช่นกัน เช่นเรื่องไต้หวันและทะเลจีนใต้ ซึ่งนับเป็นประโยชน์ในทางอ้อมต่อจีน เมื่อสหรัฐต้องหันมาโฟกัสกับตะวันออกกลางอีกครั้ง จนอาจจะทำให้อิทธิพลในแถบเอเชียแปซิฟิกนั้นเบาบางลง นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งนะครับ สถานการณ์ ในส่วนของการเมืองระหว่างประเทศนะครับ เรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจ รวมถึง เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดังนั้นเข้ามาแล้วท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกช่อง THaUpdate ได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ 100 บาทเท่านั้นเอง หรือว่าท่านนั้นเนี่ยครับสนใจในการที่จะ สนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและในทุกๆข่าวครับ